เย้นะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเปลี่ยนกันยาวทุกคนใครดีดกีตาร์กันทุกคนดู
เย้เย้
ขอบใจ
อยากเกิดเป็นซุปเปอร์แมน
วันนี้จะได้เป็นซูเปอร์แมนสมใจ
มีหัวใจและกางเกงในหนึ่งตัว
วันนี้เราจะได้เป็นซูเปอร์แมนสมใจเพราะว่าเราจะมาใส่กางเกงในและเราจะทำการทดลองคลิปที่แล้วเราทำการทดลองมอเตอร์ไซค์ไปใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะครับคลิปลงไปแล้วแล้ววันนี้เราทำการทดลอง
เจ้าเดอะฮักเจ้าบังอาจมากนะที่มาแย่งศัตรูของข้า
เดี๋ยวดูหนังสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูกางเกงใน
ข้าจะไม่ยอมเจ้าอีกต่อไป
อ้าว
พลัง
โอเค หนังได้จบลงไปแล้วเรามาต่อที่กางเกงในวันนี้ผมจะมาลองทดลองใส่กางเกงในมาดูกันว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะใส่กางเกงในได้เยอะทั้งหมดกี่ตัวครับเดี๋ยวไปดูกันเลย อะไรอ่ะ
มีคนดมกางเกงใน
ใครดมกางเกงในเฮ้ย
นั่นมันศัตรูของข้า
มีคนแอบดมกางเกงในผมประเด็นคือผมยังไม่ได้ซักเลยนะตัวเนี้ย
ไม่หอมเหรอ แสดงว่าปิกาจูของเจ้านั้นกลิ่นเหลือหลาย
อ้าว เขาหาว่าผมไข่เหม็นทุกคน
ไม่เคยไข่เหม็นแค่ไข่อับนะนาย
ลองดมนี่
โอ้
โอ้ยมันก็หอมยังเหมือนกลิ่นลาเวนเดอร์เลย
ข้าภูมิใจกับคอนเทนต์ช่องเจ้าจริงๆคิดอะไรไม่ออกก็มาใส่กางเกงในโอ้เขาเก่งเหลือหลายนะทุกคนเขาสามารถหยิบจับสิ่งรอบกายมาทำเป็นคอนเทนต์ได้แม้กระทั่งกางเกงในของตัวเอง
จะมีช่องไหนแล้วที่ใส่กางเกงในโชว์ วันนั้นผมเดินเดินอยู่แล้วแบบคันไข่พอดีแล้วผมก็จับกางเกงในผมก็รู้แล้วว่าถ่ายคอนเทนต์กางเกงในดีกว่า
ดีนะมันไม่เอา มาถักเป็นเส้นได้
ว่า โอเคทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับโอเคเรามาเริ่มใส่ตัวแรกกันเลยดีกว่าผมว่าตัวแรกเรา basic ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเลี้ยงมาช่วยพี่ใส่เลยเร็ว
ได้เลยพี่
มันจะมีช่องไหนวะที่จะใส่กางเกงในโชว์เนี่ยมาตัวแรกมันไม่มีอะไรหรอกเห็นกางเกงในใหญ่ๆนี่แล้วผมตัวเล็กๆจะบอกให้ว่าไข่ผมก็ใหญ่เหมือนกันแหละมาตัวที่สองผ่านไปตัวแรกผ่านไปเริ่มตัวที่สองตัวที่สองยังชิวๆอยู่เพราะว่ามันเป็นกางเกงในที่โอ๊ยมันเป็นกางเกงในยืดนะมันเลยใส่ง่ายมันรัดไข่นิดนึงแป๊บนึงนะโอเคมาผ่านไปตัวที่สามยังชิวๆอยู่ยังไม่ค่อยรัดไข่มากมาตัวที่สี่เราจะไปแบบด้วยความเร็วแสงนะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเริ่มยังไม่ค่อยรัดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็มีความไข่ผมใหญ่ไงประเด็นมันก็เลยแบบว่ายากๆหน่อย
ชอบจังเลยอ่ะกางเกงในปื๊ดเนี่ย
อุ้ยเล็กมันชอบเปลี่ยนคนได้ไหมเดี๋ยวขโมยไปดมมาอันนี้ตัวที่เท่าไหร่วะนับก่อนโอเคมาตัวที่ห้าแล้วตัวที่ห้าผ่านไปมาเริ่มตัวที่หกใครมาพ่นเปี้ยอะไรแถวนี้ นี่ดูถามว่าทำไมถึงแยกกองนี้
พี่ว่า Top Creator Award ปีต่อไปต้อง mr.pued แม่ง create ศาสตร์เอากางเกงในมาใส่แล้วดูว่าจะใส่ได้กี่ตัวไปกันต่อครับ
มันจะมีใครใส่กางเกงใน มาต่อตัวที่เจ็ดครับ
ประเด็นคือแม่งขโมยกางเกงในผมมาใส่ด้วย นี่คือกางเกงในของผมนะครับไม่ใช่ของ mr.pued นะครับเนี่ย
ไม่ผมซื้อมาก็500แล้วนะแล้วตังค์ผมก็หมดก็เลยยืมของพี่โอ๋มา
ไม่พอนะนี่เอากี่ตัวแล้ว
7ตัวแล้ว
รู้สึกยังไงครับ7ตัว
รู้สึกมันก็มีความแน่นๆแต่ว่ายังไปได้อีกผมว่าน่าจะ100ตัว
เลอ
ผมว่าเยอะสุดน่าจะ100ตัวมาลองดูมาตัวที่8มาเลยมาตัวที่9ผมว่ามันยังได้อีกเรื่อยๆนะเพราะมันเป็นเกงในที่เป็นเกงในหัวยืดอะเห็นปะมันยืดได้ตัวที่10 แล้ว
10 ไป
เอ้ยอะไรเนี่ย ผมไม่ใช่ปังแมนนะทุกคนแต่แน่
ผมปาแมนหมายเลข1ครับ
มาตัวที่10แล้วยังแบบชิวๆอยู่ยังไม่มีอาการรัดแน่นอะไรทั้งสิ้นอะไร
สลับใส่ไหม
อ๋อสลับโอ้อันนี้มันจะอันนี้ของพี่อู๋นะขอบย้วยเชีย
เชื่อไหมว่าผมสามารถถามมาผมไม่เคยซื้อแบรนด์เนมเลยผมรู้สึกว่ากางเกงในมันไม่ได้เอาไปอวดใครอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเวลาอยู่กับสาวอะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็ถอดอยู่แล้ว
มันก็ถอนหมดอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ตัวที่10 ผมรู้สึกแน่นขึ้นมาตัวที่10
ฮ่าฮ่าฮ่า นอกจาก mr.pued มันจะเก่งเรื่องการคิดคอนเทนต์แล้วนะครับผมขอปรบมือให้กับคนที่ทนดูมาถึงทุกวันนี้ เก่งจัด
ผมรู้สึกว่าน้องชายผมเริ่มหายใจไม่ออกแล้วล่ะ
จริงเหรออันนี้กี่ตัวแล้ว
อันนี้10ตัว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมใส่ไปได้30กว่าตัว ประเด็นคือทำไมสภาพผมมันฮิปฮอปเลยวะเหมือนคนที่แบบว่าใส่กางเกงหลุดตูดอะย่อย่อย่อ ดูดิ ผมดึงขึ้นมาสุดไม่ได้นะ ผมต้องเอาไว้ที่ขาเพราะว่าตรงนี้มันแน่นมากแต่ว่าผมยังรู้สึกว่ามันได้อีกแล้วประเด็นคือมันเหลือแค่2ตัวเองอะแล้วมันยังรู้สึกว่าได้อีกอะผมว่าผมจะไปขโมยต่อ อาจจะเป็นขโมยของสาวๆอย่างนี้ได้ป่าวะน่าจะไม่ได้ ผมเดินโชว์ก่อนไหมเราไปเดินโชว์ก่อนไหมย่อวัยรุ่นฮิปฮอป ทุกคนดู
เฮ้ยมันเท่ยังวะ
แฟชั่นใหม่ต้องมาแล้วล่ะปื๊ดผู้นำแฟชั่น
เฮ้ย พี่ว่าปืนไม่น่าอยู่ขอนแก่นปืนแม่งจินตนาการไปไกลถึงปารีส
ผมเป็นวัยรุ่นเมกาที่แบบแต่งเกงหลุดตูด
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
อันนี้30กว่าตัวประมาณ38ตัว
เข้าไม่ได้แล้วเหรอ
มันยังเข้าได้อีกอะแต่ว่ากางเกงในหมดอะ
อ๋อ ก็เรื่องของมึงสิคอนเทนต์
ทุกคนเราจะไม่บอกว่าเราจะไปขโมยกางเกงใน โอเคมาทุกคนตอนนี้กางเกงในผมไม่พอเราจะมาขโมยกางเกงในตอนนี้ราวตากผ้าอยู่ข้างหลังผมแล้วป่ะผมจะจับโมโม่ซั่วๆไปแล้วของใครก็อย่าด่าปืนนะมาให้เจอแล้วตัวแรกอันนี้ไม่เอาดีกว่าถ้าเป็นของผู้หญิงผมจะไม่เอาแล้วเดี๋ยวผมโดนด่าแล้วไปหาของผู้ชายดีกว่าของไอ้บอสไอ้บอสชอบตากทิ้งไว้ตรงนี้ประเด็นคืออะไรรู้ไหมกูข้ามไม่ได้ กูข้ามไม่ได้ ต้องถอนนี้ออกสภาพเดินอย่างนี้แล้วตอนนี้สภาพเดินกูอยู่อย่างนี้แล้วของไอ้บอสเหรอไอ้บอสชอบตากไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่มีอะไรจะมาฉี่เฉยๆไม่มีอะไรอาบน้ำอยู่ใช่ป่ะโอเคไปเราไปถ่ายกันตรงโน้นเนี่ยไอ้บอสอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวแอบเบาๆขโมยกางเกงในมันอย่าเสียงดังบอสปกติตากเกงในไว้ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่เอาไปซักให้อ่ะ
อะไรไม่บอสเอาไปซักร้านอ่ะ
เอาไปซักร้านแล้วเหรอคนกางเกงในมันเอาไปซักที่ร้านหมดแล้วทำไงดีอ่ะเอาของพี่บีจริงๆวะเนี่ยกูจะโดนด่าโอเคไม่เป็นไรโอเคปะเฮ้ยขอดมก่อนว่าเป็นกลิ่นเฮ้ยกลิ่นนี้ชัดเลยพี่โอ ขโมยไปไม่โอเคอันนี้ตัวที่39มาลองดู ตอนนี้คือเส้นเลือดตรงไข่ผมไม่เดินแล้วนะตัวที่39ทุกคนเราเอาให้สุดผมว่าจะได้สัก50อะแต่ว่าไม่น่าพอหรอกเอาสัก40นี่แหละนี่39แล้วเริ่มหาตัวสุดท้ายอันนี้ไงเจออีกตัวนึงแล้วผมว่าคุณเชื่อไหมอันเนี้ยยังไม่ได้ซักดูจากกลิ่นและสภาพมันที่อย่างนี้ยังไม่ได้ซักแน่นอนแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสนุกและเฮฮาผมจะลองใส่ดูด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นี่แหละมาลองดูตัวที่40เฮ้ยเป็นไปได้เย้ เป็นไปได้ว่าคนคนหนึ่งจะใส่กางเกงในได้ทั้งหมด40ตัวแต่จะมีคนบนโลกหรือเปล่าที่ใส่กางเกงใน40ตัวไปเดินเล่นเดินห้างเดินเที่ยวมีผมคนเดียวนี่แหละเดี๋ยววันไหนทำคลิปแบบว่าใส่กางเกงใน40ตัวไปเดินห้างไหมถ้าใครอยากให้ผมใส่แบบนั้นคอมเมนต์มาทุกคนโอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นดีกว่าไป โอเคทุกคนคลิปนี้ผมใส่กางเกงในได้ทั้งหมด40ตัวทุกคนตบมือ โอเค <laughs> ไม่มีใครตบมือกับกูเลยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้กางเกงในพี่อู <laughs> ติดต่อใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนๆเราด้วยช่องมากะลองช่องก๊อตกีนช่องเมพิงแล้วก็ช่องพี่อูจุนครับแล้วก็ช่องผมที่ยังติดตามอยู่ใครที่ชอบคลิปให้ทดลองแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพร้อมกางเกงใน40ตัวไปแล้ว
ทำไมเดินแบบนั้น
มันเดินได้อย่างนี้มันรัดไข่